ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้สัญญากับเพื่อนไว้ว่า จะ ชวน มา ลองเอ่อ เอาต้น มดยอบ ปลูกลงกระถางกันนะครับ หลังจากที่ คุยไว้ว่าเมื่อวานเดี๋ยวลุงจะทำให้ดู กับลูกค้าหลายๆคนที่ซื้อต้นมดยอบไปเพื่อนๆหลายคน ซื้อต้นมดยอบไปแต่ว่า ก็มีคำถามว่าปลูกยังไงดูแลยังไงอะไรเงี้ยเนาะ อ่าวันนี้ลุงก็เลยจะมา ทดลองทดสอบ หรือไม่ก็แบบว่าเออมาบอกวิธีการปลูกนะครับ วันนี้ลุงใช้กระถางแบบแบบมีรูนะครับ เหมือนกระถางปลูกกัญชาเนี่ย มันจะมีรูแบบนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ยผมซื้อมาจาก Lazada นะหรือ Shopee น่าจะเป็น Shopee อ่าลุงซื้อมาจาก Shopee นะครับ มันจะมีรูเยอะมาก คือข้อดีของมันก็คือมันระบายอากาศได้ดี ระบายน้ำได้ดี นะครับ กระถางพวกนี้นะ นี่เป็นน่าจะกระถางสักสิบนิ้ว นะฮะ กระถางประมาณสิบนิ้ว ปากกว้างสิบนิ้วนะ แต่ว่าตูดไม่กว้าง ตูดก็ประมาณ หกนิ้วเจ็ดนิ้วหกนิ้วนะเจ็ดนิ้วนี่แหละนะ ลุงใช้กระถางตัวนี้ในการปลูกมดยอบนะครับ หลังจากที่ได้ต้นพันธุ์ไปแล้ว นะ หลังจากที่หลายๆคน อ่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้ต้นพันธุ์ไปแล้วจะแบบนี้นะครับ แบบนี้เรียกว่า อ่า bare root นะครับ ก็คือ ก็คือ bare root ก็คือว่าอ่าแบบถอนรากไปให้เลยนะ ถอนรากไปเลย นะ ก็คือ เจอลักษณะนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะตาย อุ้ยมันมียางด้วยนะครับเนี่ยมีเรซินออกมาแล้วนะ อ่าไม่ตายนะครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยต้นนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ อ่านิสัยของเขาก็คือ ตอนแรกเขาใบเขาจะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะใบจะเต็มไปหมดเลย แต่ พอเรา เคลื่อนไหวนิดเดียว ใบมันก็จะร่วงหมดเลยเหมือนก็อย่างเงี้ยครับ เนี่ยนะเนี่ย มันก็ต้นนี้เห็นไหมครับ ต้นนี้นะ ใบมันก็จะร่วงหมดเลย แล้วก็มันจะเหลืองก็จะร่วงหมดเลย แล้วก็ ทิ้งทิ้งใบนะ พอทิ้งใบเสร็จแล้วมันก็จะแบบ พอทิ้งใบเสร็จแล้วมันก็จะสักพักนึงไม่นานมันก็จะแตกยอดใหม่ออกมาอีก นะอันนี้คือนิสัยของมดยอบนะครับมดยอบ ตระกูลนี้นะ ชนิดนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุงจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าต้นมันเป็นแบบนี้นะ รากมันเป็นแบบนี้ สามารถที่จะ ตัดรากออกก็ได้นะถ้าไม่ตัดรากก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้อายุประมาณสองปี นะครับติดผลแล้วนะครับเนี่ยมีดอกมีผลแล้วนะแต่ว่า พอดีเราถอนมาแล้วลูกมันก็ร่วงนะนะแล้วก็มาสาธิตให้ทุกคนได้ดูกัน อันดับแรกเลย วัสดุปลูกที่ใช้ก็คือต้องโปร่งนะครับ ดินแบบนี้ดินแบบนี้ไม่ได้นะครับดินแบบนี้ไม่ได้นะครับเราใส่ตรงๆแล้วก็ปลูกไปตรงๆเนี่ยไม่ได้นะครับตายได้นะครับเพราะว่า รดน้ำปุ๊บอุ้มน้ำดินมันอุ้มน้ำนะดินมันอมน้ำไว้นะ อ่าวิธีการก็คืออ่ะใส่ลงไป เนี่ยแล้วก็จะใส่มะพร้าวก่อนอันดับแรก เราใส่มะพร้าวรองก้นไปก่อนนะ อ่าใส่มะพร้าวรองก้นไปก่อน แล้วตามด้วย ตามด้วยดินหมักนะครับอ่านี่วางไว้ก่อนเนาะ ลุงจะทำอันนี้คือดินหมักที่ลุงมีนะครับ อ่านี่นะครับดินหมักนะ อันนี้ดินนี้ที่ลุงใช้หมักอยู่ที่สวนเป็นใบไม้ ใบไม้เศษไม้อะไรพวกนี้มันหมัก ไม่มีอะไรมันหมักใส่ขี้วัวเฉยๆนะมันจะโปร่งๆร่วนๆแล้วก็นุ่มๆนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีเศษใบไม้มีอะไรด้วยนะแต่เรื่องนี้ก็ใส่ลงผสมลงไปด้วยนะ อันที่สองอันต่อมา อันต่อมาก็คือ เอาวางยากๆเลย ต่อมาก็คือตัวนี้นะ นี่ เรียกว่า อ่าถ่าน ผงถ่านที่ชาวบ้านเขาเผาถ่านกันนะ อ่าชาวบ้านเขาเผาถ่านกันนะนะ เอาไว้อุ้มน้ำนั่นตูดมัน นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะแต่อย่าใส่ผสม อย่าใส่ผสมทั้งหมดรวมกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ต้องใส่ใส่ไว้ชั้นนี้นะเพราะว่าอ่า ทำไมถึงใส่ชั้นนี้ชั้นเดียว ทำไมถึงใส่ชั้นนี้ชั้นเดียวเหรอ เพราะว่าอ่า ถ่านอ่ะมีมีการอุ้มน้ำแล้วก็กักเก็บ สารอาหารบางตัวที่จะนั่นไว้ ฉะนั้นเราก็ใส่ประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะมีเก็บสารเก็บคาร์บอนเก็บอะไรไว้ของมันอยู่นะแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ลงมา คราวนี้ก็เริ่มเลยเริ่มผสมเลยคราวนี้นะแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วว่ามันจะอะไรแล้วคราวนี้ส่วนผสมมันก็คืออ่าขุยกับมะพร้าวเนี่ย กับมะพร้าวเนี่ยกับไอ้ตัวเนี้ยผสมไปเลยนะ นะผสมไปเลย พอหลังจากนั้นก็วางต้นเลยนะครับลุงไม่ตัดรากออกนะเนี่ยจริงๆต้องตัดรากออกแต่ว่าไม่ตัดก็ได้นะ ก็คือวางเลย วางเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่มาเลยคราวนี้นะผสมปนเปกันไปเลย ทั้งขุยมะพร้าวทั้ง ทั้งดินบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ ผสมผสมกันไป อย่า อ่า คือวัตถุประสงค์ของเราคืออย่าให้ดินมันร่วนซุย นะอย่าให้ดินมันร่วนซุย มะพร้าวมันก็อมน้ำเกินไปใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดี นะครับใส่มะพร้าวอย่างเดียวก็ไม่ได้มันก็ต้องใส่ดินร่วนซุยเข้าไปด้วยอะไรด้วย แต่เชื่อไหมครับว่าต้นนี้รับรองงาม นะ ก็รักประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ในการปลูกมดยอบ อ่ะ โอเคนี่คือเรียบร้อยนะ การปลูกอย่างนี้นะแล้วก็เอาไปวางไว้อย่าลืมนะครับว่า เวลาวางกระถาง วางไว้บนอย่าวางไว้บนดินนะครับให้วางไว้บนเหมือนกับ วางไว้บนอิฐบล็อกหรือวางไว้บนปูนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ทำไมเหรอครับเพราะว่าที่ตูดกระถางเนี่ยเดี๋ยวนะ เนี่ยที่ตูดกระถางเนี่ยครับมันมีขอบมีริมอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราวางปิดดินเนี่ยดินมันก็จะมาอุดรูอุดรูอุดรูน้ำก็จะไม่ไหล ฉะนั้น เราอย่าปิดรูนี้อย่าปิดรูนะครับ พยายามให้รูเปิดไว้ก็คือวางไว้บนก้อนอะไรก็ได้แล้วแต่ นะเพื่อให้น้ำมันระบายออกได้ดีให้น้ำมันระบายออกได้นะ แล้วหลังจากนั้น เนี่ยเห็นต้นมันโยกไหมครับต้นมันโยกไหมลมพัดก็โยกแล้วอันเนี้ยถ้าต้นโยกนิดเดียวนะใบร่วงเลยลมพัดนิดเดียวใบโยกใบร่วงเลย วิธีการก็คือใหม่ๆทำยังไงต่อ เดี๋ยวลุงจะ เนี่ยตอนนี้ทำได้รุนแรงได้ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปซีเรียสช่วงช่วงที่ช่วงที่กำลังทำอะไรกิจกรรมเกี่ยวกับเขาอยู่ ใบจะร่วงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโยกได้โยกได้รุนแรงได้ไม่เป็นไร แต่เวลาที่เขา เขาไปอยู่ในส่วนของเขาแล้วอ่ะ เราเวลาเราวางเขาแล้วอ่ะเราอยากให้เขา โยกเยกโยเย นะ อ่าอันนี้คือ การค้ำไม้แล้วนะอันนี้เป็นไม้ ไม้พวกไม้ตะเกียบหรือพวกนี้นะ นะเอาไม้ตะเกียบหรือพวกนี้ก็ได้ครับเอามาค้ำไว้ แล้วก็ใช้เชือกมัดไว้ติดตึงไว้ อ่าลุงมี cable tie เยอะมากเพราะว่าลุงซื้อ cable tie มารัดต้นไม้นะ แล้วก็จะรัดไว้อย่างนี้นะ อ่า หลังจากนั้นก็รัดเปิบเปิบเปิบยึดให้แน่นนะ ยึดให้แน่น โอเค อีกสักอันนึง ปักลงไปมันโดนขุยมะพร้าว ปักลงไป แล้วก็ยึดนะครับ ยึดอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ย ก็ยึดไว้ แค่นี้ครับเสร็จพิธีนะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำให้ชุ่มเลย รดแบบรดให้น้ำไหลออกจากกระถางเลยนะครับรดให้ไหลออกจากกระถางเลยให้ให้มันโฟลว์ไปเลยนะ หลังจากนั้นก็ประมาณสักสิบวันสิบวันไอ้ตะมุตะมิตัวเนี้ยมันจะแตกใบออกมาใหม่นะครับเห็นไหมครับตัวพวกตัวเนี้ยจะแตกใบออกมาใหม่อันนี้คือหนามนะครับ หนาม หนามยอดแล้วก็จะแตกออกมาใหม่แล้วก็ออกลูกมาด้วยนะอาจจะมีดอกด้วยเพราะว่านี่สองปีแล้วนะตัวเนี้ยสองปีกว่าแล้วนะครับ นี่คือต้นมดยอบนะครับวิธีการปลูกมดยอบเป็นอย่างนี้มดยอบหลายๆคนบอกว่าเออมดยอบมันคืออะไรต้นคืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลุงจะทำเอกสาร อ่าเดี๋ยวลุงจะทำเอกสารแล้วก็ข้อมูลไว้ให้ว่า มดยอบ สรรพคุณมีอะไรบ้างวิธีการปลูกปลูกไปเพื่ออะไรทำอะไร แล้วก็ยางเรซินมีสรรพคุณอะไรบ้าง ลุงจะเขียนเป็นเอาเป็นแบบว่าเป็นตำราเลยไหมเป็นอ่าเป็นสมุดเป็นหนังสือใช่เออเอาเป็นหนังสือเลยดีกว่าว่าหนังสือคู่มือการปลูกมดยอบอะไรประมาณนี้เนาะเออ คือถ้าใครยังสนใจต้นมดยอบนะใครสนใจต้นมดยอบนะติดต่อลุงได้ ไซส์นี้ มันก็มีหลายไซส์เดี๋ยวราคามันก็ตามต้นเล็กต้นใหญ่แต่ว่าอายุเท่ากันนะอายุเท่ากันเพราะว่าประมาณสองปีกว่าติดดอกแล้วทุกทุกต้นเลย อ่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยไม่มีไม่มีแบบนี้ปลูกใส่หินภูเขาไฟได้ไหมหินภูเขาไฟดีมากครับหินภูเขาไฟผสมกับไอตัวนี้นะ นะครับหินภูเขาไฟเม็ดใหญ่ๆ ผสมกับอ่า อะไรนะ ผสมกับอ่า ใบกัมปูอ่าใบกัมปูหมักนะครับดีมากนะครับมดยอบตัวนี้ไม่ไม่ซีเรียสเรื่อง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 อื่นเหมือนกับอ่า เหมือนกับกำยานหรือ frankincense frankincense นี่ตัวนั้นบาง บางชนิดนี่ไม่ได้เลยเพราะรากเน่าเลย มดยอบจะไม่ค่อยเน่ารากจะค่อยรากจะค่อนข้างดีแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ work มากเพราะว่า เขาจะอยู่แนวโซนมาทาง อินเดีย ปากีสถานอะไรเงี้ย โซนนี้นะ มันก็เลย ทนหน่อย อ่าชมพูทวีปอ่ะ อ่านั่นแหละก็จะก็จะทนหน่อย อ่าหลายๆคนถามว่ามัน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 ใช้อะไรได้บ้างแต่ว่าลุงเปรยๆไว้เลยนะว่านี่คือ นี่คือหนึ่งใน อ่าสมุนไพรที่ใช้ในอายุรเวทได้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 หลายตำรับมากไม่ว่าจะบำรุงไม่ว่าจะหัวใจ สมอง อ่า หัวใจสมองแล้วก็อ่าเหมือนกับ ผิวนะฮะชะลอวัยนะฮะได้ ไอ้ตัวนี้ตับด้วยนะตัวนี้นะแต่เราเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันเพราะลุงมันก็ไม่ใช่หมอนะมันจะมาฟันธงแบบนั้นไม่ได้ต้องเอาเอาข้อมูลใน อ่าข้อมูลในงานวิจัยแล้วก็อ้างอิงมาอ่าเล่าสู่กันฟังได้นะแต่ว่าถ้าจะบอกว่าเอ้ยเชื่อลุงนะอย่าเชื่อ อย่าเชื่อต้องได้อ่านแล้วก็ได้ศึกษาอย่างแท้จริง แล้วก็ทดลองใช้เอาเนาะ อันนี้ลุงก็ทดลองใช้ในโรคภูมิแพ้หอบหืดของตัวเอง นะครับ ก็อย่างที่บอกอ่ะ คือมันก็มันมันก็มันก็ลองมันใช้จนเราเราปลูกอ่ะนะเราปลูกอ่ะมันใช้จนเราปลูกนี่สองปีสามปี สามปีเกือบเกือบห้าปีแล้วนะครับเกือบห้าปีแล้วตั้งแต่หลังโคก่อนโควิดนะครับที่ลุงทำเรื่องนี้อยู่เรื่องกำยานมดยอบ อันนี้มีประมาณ ไซส์นี้นะ ประมาณ สี่พัน สี่พัน ต้นนะครับตัวนี้นะ ไซส์นี้ สี่พัน ต้นลุงจะทยอยทยอยออกมาเอามาใส่กระถางใส่กระถางแต่อาจจะไม่ใช่กระถางรุ่นนี้นะอันนี้เอาไว้กระถางโชว์เฉยๆอาจจะเป็นกระถางเล็กๆแล้วก็เตรียมที่จะเอาไปปลูกนะครับปลูกต่อไป นะครับแต่ว่าใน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 แปลงที่ปลูกก็มีนะครับมีติดผลแล้วติดเม็ดแล้วก็มี อนาคตถ้าใครอยากได้เม็ดก็ทักทายมาได้ทางข้อความนะฮะไม่แพง เอาเม็ดไปปลูกเองก็ได้ หรือว่าจะซื้อต้นไปปลูกเองก็ได้นะ อ่าแล้วก็เป็นเครือข่ายกันเป็นเพื่อนกันนะฮะรู้จักกันแล้วก็คือเป็นเพื่อนกันตลอดไป อันนี้คือนิยามของลุงปีติเนาะ ประมาณนั้นนะถ้าใครถ้าใครสนใจก็ทักทักมาอ่าอยากได้ไปปลูก หรืออยากจะปลูกทำอะไรอะไรก็คุยให้ละเอียดคุยให้ดี อย่าเพียงที่ว่าเฮ้ยอยากแล้วก็ปลูกอยากแล้วก็ปลูกไม่ใช่ เราต้องปลูกแล้วมันต้องมีเหตุผลในการปลูกสิมันต้องมีเหตุผลในการทำ คือหลายๆคน อยากอยากพอเกิดความอยากเพิ่มไปปลูกแล้วแบบ อีกสามสี่วันลืมอ่ะอีกสี่ห้าเดือนลืมแล้วก็ตาย หรือจริงๆแล้วมันก็ไม่ตายนะ มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าคุณค่ามันหายไปเพราะว่าความตื่นเต้นในในในครั้งแรกที่เป็น first impression อ่ะมัน มันไม่มีแล้วอ่ะอ่ามันไม่มีแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า ปลูกทำไมวะอะไรประมาณนี้เนาะโอเค อันนี้ก็คือสรุปง่ายๆลุงปลูกให้ดูแล้วนะประมาณนี้แหละ นะแล้วก็รายละเอียดต่างๆทักทายลุงได้นะคุยกับลุงได้ตลอดเวลา แล้วก็ส่งข้อความมาถ้าอยากรู้เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับการใช้งาน อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ลุงจบคลิปแค่นี้นะวันนี้นะเดี๋ยวลุงจะทำต่ออีกมันมีอีกประมาณสักห้าสิบต้นนะลุงจะใส่กระถางเล็กแต่ไม่ใช่กระถางใหญ่แบบนี้นะ โอเคนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับเดี๋ยวลุงจะ ทำกระถางเล็กต่อไปนะขอบคุณมากๆครับ